สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ชาวธาตุลมค่ะ ได้แก่ชาวมิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม ชาวตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนและชาวกุมนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 14 มีนาคมนั่นเองนะคะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ และบางเคสอาจจะสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ค่ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิด แล้วก็อ่านในฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่า จะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องนะคะ ที่มาส่องชาวธาตุลมเช่นเดียวกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ เป็นไพ่8ถ้วยนะคะ ควีนดาบค่ะ และเป็นไพ่1เหรียญนะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะ มีชาววันจันทร์นะคะ มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกทางเลือก ปิดบังซ่อนเร้น เปิดเผยไม่ได้นะคะ บอกใครไม่ได้ รู้กันแค่2คน คุยกันแค่2คนนะคะ รู้จักสังคมกันและกัน ในวงกว้างก็จริง แต่ว่า คนรอบข้างไม่รู้ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณและเขาเลย ประมาณนี้นะคะ บางคน เลือกนะคะ ตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ที่เป็นรักซ้อน จากความสัมพันธ์ที่ปิดบังซ่อนเร้นไม่ชัดเจน ไม่ว่าจะคบกันมา 3 ปี 4 ปี 5 ปี ก็หาความชัดเจนในความสัมพันธ์ไม่ได้ เปิดเผยไม่ได้ พูดกับใครบอกกับใครว่าคบกับคนนี้ไม่ได้ นะคะ ความสัมพันธ์ที่ไม่เติมเต็ม ถามว่าอยากจะออกมาไหม ก็ไม่ได้อยากจะออกมาค่ะ แต่ พอมอง ย้อนกลับไปดูแล้วมองอนาคตของตัวเองแล้วอะค่ะว่าเราจะอยู่แบบนี้ไปอีกนานสักเท่าไหร่ เราจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้ แล้วอนาคตของเราเนี่ย จะไปในทิศทางไหน เป้าหมายในความสัมพันธ์ที่เราอยากได้ คนคนนี้ให้เราไม่ได้ เติมเต็มเราไม่ได้ นะคะ สิ่งที่เขาพูด สิ่งที่เขาบอกมันขัดกันกับการกระทำ นะคะ มันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ย ตัดสินใจเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แล้วขณะเดียวกันนะคะ ก็มีโอกาสใหม่ๆนะคะ เข้ามาหยิบยื่นนะคะ ให้กับตัวคุณด้วยเช่นเดียวกัน นะคะ คุณได้พบได้เจอคนใหม่ๆ โอกาสใหม่ๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น อยู่ที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะรับหรือเปล่านะคะ บางคนอาจจะรับ บางคนอาจจะไม่รับก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ในเรื่องราวของความรักของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมในเดือนกุมภาพันธ์ 2567 เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่9ถ้วย โอ้ Chariot ค่ะ World และเป็นไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ มีชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะ มีชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ โดดเด่นในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎด้วยนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากว่าใครที่เดินออกมาแล้วไม่รู้สึกว่าคุณจะ โฟกัสเรื่องงาน งานเยอะค่ะนะคะ เดินทางบ่อยมากนะ แล้วก็แทบจะไม่มีเวลาที่จะไปสนใจในเรื่องราวของความสัมพันธ์เลยบางคนนะคะ มีคนเข้ามาไหม มีคนเข้ามาค่ะ มีนะ ไม่ใช่ไม่มี แต่ไม่รู้สึกว่าตัวคุณไม่ได้สนใจ คือโฟกัสเรื่องอื่นนั่นแหละเลยไม่ได้สนใจ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับ ยังไม่อยากที่จะเปิดใจ เพราะว่ายังมีความกังวลว่าเราจะเจอแบบเดียวกันกับ ความสัมพันธ์เดิมๆที่เราเดินออกมายากเย็นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็กับความสัมพันธ์ใหม่ๆที่เข้ามา มีเข้ามาไหมมีเข้ามาค่ะ ไม่ได้มีเข้ามาแค่หนึ่งนะ มีเข้ามาเยอะแยะมากมายด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ชาวธาตุลมเนี่ย สนใจ มากถึงขั้นที่จะเปิดใจได้ นะคะ ตรงนี้เนาะสำหรับใครที่ อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third ความสัมพันธ์ที่ toxic แล้วยังเดินออกมาไม่ได้ มารู้สึกว่าตัวคุณน่าจะเปลี่ยนโฟกัสนะคะ ก็คือโอเคเดินออกมาไม่ได้ ก็เอาไว้ตรงนั้นแหละนะคะ วางไม่ได้ก็วาง ก็ไว้ตรงนั้นแหละ ให้มันอยู่ตรงนั้น แต่ว่าตัวคุณอะ เบี่ยงเบนความสนใจไปในเรื่องของการงานการเงิน แค่ทำงานเดินทางกลับมาบ้านก็เหนื่อยแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะ วางมันไว้ตรงนั้นก่อนในเรื่องของความรักนั่นเอง แล้วก็โฟกัสเรื่องงานก่อน โฟกัสเรื่องความรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองก่อนนะตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมกับคนคนนั้นที่คุณคิดถึง คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุลมก่อนนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ สองดาบ คุณแทบจะอยากจะบล็อกเลยนะ บางคนบล็อกแล้วด้วยนะคะ8เหรียญค่ะ 7ถ้วย เด็กถือถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา คุณคิดว่าเขาถึงไม่มีคุณเขาก็มีตัวเลือก เขาเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะมากนะคะ ไม่มีคุณสักคนหนึ่งเขาก็มีคนอื่นเหมือนกัน เขาไม่เคยว่าง เขาไม่เคยไม่มีใคร นะคะ แล้วเขาก็เป็นคน friendly เขาเป็นคนที่แบบพูดคุยอะพูดดี พูดจาดี คำพูดดี บุคลิกดี หน้าตาดี นะคะ มันเลยทำให้ เป็นอีกหนึ่งแรงดึงดูดที่จะดึงดูดคนอื่นๆเข้ามาชอบเขา แล้วตัวเขาก็เป็นคนที่ไม่ปฏิเสธใครด้วยนะคะ เลยทำให้ตัวคุณคิดว่าถึงไม่มีคุณเขาก็มีคนอื่น เขาก็มีตัวเลือกนะคะ ไม่มีคุณชีวิตเขาก็ไม่ได้แย่ ไม่ได้ลำบาก ไม่ได้เดือดร้อน แล้วก็ แทบจะไม่มีความทุกข์ใจด้วยซ้ำไป ถ้าหากว่าไม่มีคุณ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าความคิดและความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึงค่ะ คนที่ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคิดถึง คิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่5ถ้วย ควีนถือไม้เท้า 2เหรียญนะคะ และเป็นไพ่คิงถือถ้วย ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเขาก็คิดไม่ต่างจากคุณนะ <laughs> เขาก็คิดว่าตัวคุณน่ะก็มีตัวเลือกทางเลือกเหมือนกัน แล้ว โปรไฟล์แบบคุณน่ะก็คงไม่ว่างเว้นหรอก ก็คงมีคนที่ให้คุย มีคนให้เปิดใจ ถึงไม่มีเขาคุณก็มีตัวเลือกที่อยู่ในมือเช่นเดียวกัน เขาก็คิดแบบนี้นะ แต่การที่ เขาอะ ไม่มีคุณน่ะ ถามว่าเขาเสียดายไหม เขาเสียดายนะ ไม่ใช่ไม่เสียดาย เขาเสียดาย กับความสัมพันธ์ที่ลงทุนลงแรง ความสัมพันธ์ที่ลงเวลา ระยะเวลาที่ทำความรู้จักกันมา เขาก็เสียดายค่ะ ไม่ใช่ไม่เสียดาย แต่ตัวเขาก็ถ้าจะให้กลับไปง้อ ให้กลับไปคุย ให้กลับไปจริงจังกับคุณ เขาก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยเกินไป มันไม่คุ้มค่ากับความเหนื่อยกับความทุ่มเท นะคะ เนาะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ Tower อัศวินถือดาบค่ะ และ เด็กถือไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะว่า ถ้าหากว่าในความสัมพันธ์นี้ มีใครคนใดคนหนึ่งที่เลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้ เลือกที่จะจบ เลือกที่จะพอนะคะ ความสัมพันธ์นี้พังทลายนะคะ หรือถ้าหากว่ายังไม่ได้เดินออกมา แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ มันรู้สึกว่ามันจะมีจุดสิ้นสุดในความสัมพันธ์ที่ทำให้อยู่ต่อไม่ได้แล้วไพ่ Tower energy ของไพ่ Tower มันขึ้นมา บวกกับ energy ของไพ่อัศวินถือดาบ มันจะกลายเป็นว่าขิงก็ราคาก็แรงสิ่งที่อดทนพยายาม สิ่งที่เขาเรียกว่าทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างมาคือมันระเบิด เป็นเสี่ยงๆเลย มีแต่ซากปรักหักพังซึ่ง มันอยู่ไม่ได้ มันกอบกู้ไม่ได้ มันบูรณะไม่ได้ มันต้องแยกย้ายนะคะ ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมขอคำแนะนำนะคะคำแนะนำใบแรกนะคะ Emperor ค่ะ ไพ่ Hierophant นะคะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่คิงถือไม้เท้า ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมไพ่ทาโร่แนะนำว่ารอเถอะค่ะ รอคนที่ศีลเสมอกัน คนที่เขาทำให้คุณเสียใจ คนที่เขาปิดบังซ่อนเร้น คนที่เขาโกหก คนที่เขานอกใจ คนที่ศีลไม่เสมอกันปล่อยเขาไป แล้วในอนาคตเมื่อถึงเวลาที่ใช่ เวลาที่เหมาะสมนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะคะ เขาจะส่งคนที่ใช่ คนที่ศีลเสมอกันกับคุณ คนที่สามารถที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคงและแข็งแรง มองเห็นอนาคตนะคะ แล้วไม่เหนื่อยไม่ท้อไม่เสียใจมาให้คุณเมื่อถึงเวลาที่ใช่นะคะ รอนิดนึงเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันนะคะ ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ